มาครับผมกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแป๊ะตาย สุดยอดบักหลายโอ้
ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวถาดใหญ่ๆเนี่ยมาสู่กินครับ มาพี่น้องมามามากินนำกันมื้อนี้กินกับหลานหลานสาวครับเนี่ย มามากินกินลูกมา
อยากกินแล้ว
มาเฮาเจ้าเข้ามา
แดดส่องมาแล้ว
กินกับหลานสาว กินโลดเฮา
กินหลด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 
กินแซ่บๆมื้อนี้ อืม กินกับหลานสาวสองคน อืม แซ่บคัก
อืม
สดใจลูกสดใจ
หวานแท้ปรุงวะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่อีก
แม่
เอาบวงมาสดใจอ่ะบวงอ่ะ
เอาบวง
อืม
แข็งค่ะ
แคบหมูพี่น้อง
แกะมาอีกห่อหนึ่งดิพ่อตา
อืม ใช่อยู่บ่ ใช่
บ่อยากกินไส้อันนี้
บ่
มันบ่กรอบ
สดก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้กินแต่แคบหมู
เจ็บแขวอะไรกัน
มา กินกับหลาน ดาราใหม่ได้พี่น้อง ดาราใหม่
ฮะเจ้าหูใจด้วยแล้วว่ากินกับหลาน แดดที่แห้งแบบ อ๋อ
บ่กล้าออกกล้อง ลากก็มาออก มาพี่น้องมา กินก๋วยเตี๋ยวถาดใหญ่ๆหรอเฮา กินเบิดนี่เด้อทั้งเช้า
กินผู้เดียว เลยได้ตาย อืมแข็งขีบไปแล้ว
สนใจ อืม ก๋วยเตี๋ยวถาดใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวถาดยักษ์
เออ
กินย่ามเที่ยงพ่อพี่น้อง
กินน้ำแดกพอน้ำแดก
กินแท่นเข่า
อารมณ์หมาเนี่ยพ่อแดก
สดใจ สดใจ
เผ็ด
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อนี้ จะกินกับหลานสาว กินกับหลานสาวสองคน ลูกชายบ่ได้มานำเด้อมื้อนี้เด้อ คลิปหน้าบ่แล้วจังสิเพิ่นจังสิมา คลิปนี้กินกับหลานสาว หลานสาวมาเล่นนำพี่น้อง บ่ได้กินหยังบ่กินก๋วยเตี๋ยวกินแต่แคบหมู หลานสาวมาเล่นนำ
ขอขอ ขอเนี่ย
มาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำกันเนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวยามเที่ยง แทนข้าวเที่ยงพี่น้อง อืม
เผ็ด
แซ่บแซ่บ เอาสดใจ
อยากหน้าเพชร
น้ำได้ไหมนะ อ๋อ <laughs> ไปเอาไปเอา
ให้น้ำแบบใหม่ เนื้อไปล้างเลยเอ้ย รอบนี้ที่ดี ขวดใหญ่ แก้ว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 
ดาราอยากกินน้ำ ดาราดังอยากกินน้ำ
แตกกับแก้ว
หมุนเบิดเลย
แก้ให้นะจ๊ะ
นะเผ็ดไป กินแต่แคบหมูกับเผ็ด
สดสดคำเผื่อกับเพชรแลนด์ พ่อพ่อ
ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องผู้ใหญ่บ้านเนี่ย แล้วคลิปนี่ได้ลูกสาวได้หลานสาวมากินน้ำ หลานสาวมากินน้ำ ถ้าไม่ยังตัวเป็นหยัง ดาราดังพี่น้อง มาแต่ไกลเติบอยู่ <laughs> บ่จักหิวน้ำบ่จักหยังบ่เห็นสดก๋วยเตี๋ยวจักเทื่อ <laughs> กินแต่แคบหมูว่าเผ็ดเลย เอาทำนี่แหละพี่น้อง
เคี่ยวหาหมู
ฝากติดตามคลิปหน้า คลิปนี้จ้าไม่ยังเป็นหยังแล้ว เท่านี้แหละครับ